วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ เชอร์กิต ใส่เข้ากับตัว Zontes 368G นะครับ เป็นตีนเป็ดกับตัวช่วยในการเตะขาตั้งข้าง เพราะว่าจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเพื่อนหลายคนน่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะ ก็คือ เวลาที่เราแบบ ควานหาขาตั้งอ่ะ มันยึดตรงนี้ใช่ไหมมันไม่มีมันซ่อนอยู่ตรงนี้พอมันซ่อนตรงนี้ปั๊บมันเป็นตำแหน่งของพักเท้าของ พักเท้ากลางของคนขี่ใช่ไหมมันค้ำอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรา หาไม่ดีงัดไปล้มนะครับ ก็เป็นอันตรายนะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนต้องหาอะไรมาเสริม ให้มันเตะขาตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องหาและอย่างก็คือตีนเป็ดเทพมาใส่ครับเพราะว่า บางพื้นที่เราไปจอดมันนิ่มๆอ่ะมันจะจิกพื้นลงไปแล้วทำให้รถล้มนะครับ แต่จากที่ดูก็ยอมรับว่า Zontes เขาก็ทำตรงนี้มาในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีก็คือใหญ่หน่อย ไม่ได้แหลมจิกเข้าไปกับพื้นนะครับก็ถือว่าประมาณหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ผมซื้อมาเชอร์กิต นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า เคยรีวิวเพื่อนๆดูไปแล้วเขาก็จะให้ หกเหลี่ยมมาด้วยแต่งานหกเหลี่ยมคือธรรมดานะอันนี้จะเป็นตัวตำแหน่งของการที่ช่วยให้เตะขาตั้งได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันจะเข้าไปยึด ตำแหน่งประมาณนี้ มันก็จะเตะง่ายขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตั้งดูว่ายังไงนะครับ แล้วก็งานถือว่างาน CNC มาสวยนะอันนี้ อีกอันนึงเป็นตีนเป็ด ตีนเป็ดอันนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมพอสมควรเลยเนี่ยเห็นนะ อันนี้โอเคเลยบอกเลยว่า จอดตรงพื้นดินอะไรเงี้ยน่าจะไม่มีปัญหามันจะสวมเข้าไปตรงนี้ เนี่ย ให้เพื่อนดู สวมเข้าไปตรงนี้ ผมใส่ตีนเป็ดก่อนแล้วกันนะ ก็ เอา Allen key ของผมดีกว่า Allen key เขา เดี๋ยวน็อตพัง เพื่อนคนไหนสนใจก็ ติดตามได้นะผมทิ้งตะกร้าไว้ให้ของเอกนะครับ Made in Japan นะอันเนี้ย ใช้ Allen key เบอร์ นี่ เบอร์ 3ผมถอดออก ปึ๊บ จริงๆแล้วใส่น้ำยากันคลายก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาน้ำยากันคลายมาดีกว่ามันจะได้แบบกันเหนียวเพราะว่ารถพวกนี้มันสั่นสะเทือนพอสมควรถอดออกมาเนี่ยมันมีแหวนสปริงด้วยนะ เหมือนเป็นกันคลายอะไรพวกนี้แต่ว่า ผมใส่น้ำยากันคลายด้วยดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับนี่ 4ตัวถอดมาเลยน็อต เท่ากันไหม น็อตน่าจะเท่ากันนะ ว่าไม่เท่าไม่เท่า ไป เท่าเปล่า เท่ากันเท่ากัน เท่ากัน เดี๋ยวผมเอาน้ำยากันคายมาหยอดดีกว่าเนาะเพื่อความชัวร์นะครับว่ามันจะ ไม่ลื่นหลุดออกไป ออกมาแล้ว เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ประกอบร่างเข้าไป เราก็สวมกันไปแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าตีนเป็ดใหญ่ขึ้น นะครับแต่ตีนเป็ดก็จะเป็นอันนึงที่เป็นอุปสรรคในเวลาที่เราแบบ โยกรถอะนึกออกใช่ไหมเวลาเราดึงขาตั้งลงมาแล้วเราโยกตีนเป็ดมันจะฝืดทำให้เราบางครั้งเราโยกรถยากอยู่นะ แต่ก็แลกกันแลกกัน เดี๋ยวเอากันคลายมาใส่ดีกว่า ผมใช้กันคายของซันนิกสีน้ำเงินพอนะครับสีแดงมันแน่นมากอะ เอาแค่สีน้ำเงินพอละ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเอาไม่ออกอะไรเงี้ย เวลาป้ายก็ป้ายนิดเดียวไม่ต้องเยอะมาก เนี่ยแค่นี้เองพอละ แล้วผมก็ ใส่เข้าไป นี่ ปึ๊บ เห็นไหม ขอบล่าง ใส่อัน นอกก่อนแล้วกัน นะเสร็จแล้วหนึ่งอันนะ ครับผมก็ป้ายน้ำยากันคายต่อ คือรถมันสั่นสะเทือนอ่ะ ก็ต้องมีน้ำยากันคายนิดนึงไอ้แหวนสปริงที่เขาให้มามันเอาไม่อยู่หรอก เวลาสะเทือนมากๆมันก็หลุดครับ น็อตหงน็อตหาย เสียของอีก เพื่อนคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับน้ำยากันคาย ในตะกร้านะ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ซื้อใน Shopee หมดแล้ว เนี่ยผมป้ายไปหน่อยเดียวเองนะ แหวนสปริงส่วนใหญ่มันกันคลายได้แค่ระดับประมาณหนึ่งถ้าเป็นแบบที่สั่นสะเทือนมากๆแหวนสปริงเอาไม่อยู่ครับต้องเป็นแหวนนัทที่เป็นพลาสติกอะที่มีเกลียวเป็นไอ้ที่มันมีบูทเป็นพลาสติกอะน่าอยู่ สวยเนี่ยนี่อ่ะ สวยนั่นนี่อ่ะ งานสวยเลย ปึ๊บให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไขแน่นนะครับสวยเลยนะเนี่ยเห็นไหม ดูใกล้ๆนี่ สวยไหม โอ้ ดูดีเลยนะครับเป็นไงเป็นไงสวยเลยนะ ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะเดี๋ยวมาใส่ตัว ช่วยเตะขาตั้งอีกอันนี้ว่าดีกว่าอีตัวช่วยเตะขาตั้งนะเห็นไหม มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่าง3ตัวนะครับ นะไขน็อตออกมา3ตัว เดี๋ยวไปติด ช่วยเตะขาตั้งง่ายขึ้นมันจะมีแหวนสปริงด้วยนะอย่าทำหายนะ เวลาถอดใส่ก็ดูดิดดึกแหวนไอ้ตัวน็อตจะขนาดเท่ากันนะ เท่ากันไหมเท่ากันครับ อย่างงี้ข้างในเป็นประมาณนี้ เห็นตุ้มไหมเห็นตุ้มไหมเห็นตุ้มอยู่นี่ ประกอบร่างเข้าไป โอเค จะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ตุ้มกลมๆไหมประมาณนี้นะ เราก็พลิกมาแบบนี้จะได้ง่ายๆนี้ เวลาเราเตะมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ ดูก่อนมองไม่เห็น เดี๋ยวเราก็เอาน้ำยากันคายหยอดแล้วก็ทา แล้วก็ขันน็อตเข้าไปก็จบแหละ วิธีใส่ ง่ายๆไม่ต้องก้ม นะก็ ใส่ไปแบบหลวมๆก่อน นะวางไว้อย่างเงี้ยคือวางกลับด้านอ่ะหลวมๆไปก่อนเพราะเราจะขันน็อตไงถูกไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขันแน่นทีหลังมันจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆเนี่ยขันหลวมๆไปก่อน เงี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อย พลิกเวลาเราเข้ามาเงี้ยเราค่อยพลิกอีกทีเราค่อยขันแน่นอีกทีนึง มันก็จะง่ายนะครับไม่งั้นมันนั่งก้มๆเงยๆเราไม่มี stand รถอ่ะ ถูกไหมเราไม่มีตัวเขาเรียกอะไรแม่แรงยกรถที่มันสูงๆจะได้ทำงานง่ายอะไรเงี้ย ก็ใช้วิธีนี้เอา ไขหลวมๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไขแน่นก็จบแล้ว ไง work มาเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาลองทดสอบเตะขาตั้งกันดูว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่านะ เอามาลองเตะขาตั้งกันดีกว่า น่าจะง่ายแล้วเนี่ยปึ๊บ ง่ายเลยง่ายเลยของเดิมมันต้องแบบว่า หาตุ้มใช่ไหมแล้วงัดลงใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบว่าปึ๊บ ง่ายไหม ใช้ส้นเท้าใช้ส้นเท้า เงี้ย ดันได้เลย อันนี้ง่ายละ ไม่งั้นของเดิมคือแบบเล็งหาไม่ต้องหาไม่เจออันนี้คือแบบปึ๊บ และตีนเป็ดก็จะค่อนข้างมั่นคงด้วยเนี่ยก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนสนใจ ซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ให้ในตะกร้านะครับทั้งเครื่องมือน้ำยาล็อกเกลียวอะไรซื้อทีเดียวเลย Shopee จบๆไป ก็เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการติดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ